เพื่อที่จะมาถ่ายรูปกันไม่ห่าง
อยากจะไปดูเหตุการณ์สดๆนะได้ถ่ายคลิปอ่ะ
ผมเห็นตั้งแต่ว่ารีวิวรถ
จะเรียกไหม ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
เราไม่หื่นคบกันไม่ได้ครับ
โอ้ของจริงเลยเนี่ย
ไม่ได้แต่
ถ่ายรูปคู่
ผมอยากดู
ถ่ายรูปคู่จะถ่ายรูปคู่ ไปยืนข้างไมโครไหม
อันนี้ถ่ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
อ้าว
งามไส้
จะใส่
ดันน้องหน่อยน้อง
เออดันน้อง
น้องยัง
นี่มาดันไกลนะเนี่ย
มาดัน
ผมมาดันไกลเลย
มาดันไกลนะเนี่ย
เพื่อดันโดยเฉพาะ สายดันครับ
ป๋าดันป๋าดันป๋าดัน ฝากช่องน้องด้วยนะคะคุณพี่
ได้เลยครับฝาก
ดันน้อง
กดติดตาม
อย่าดันน้อง
อันนี้ FC ของใครเนี่ยของสาวน้ำซิ่งเนี่ย
ค่ะ
FC ผมมีเปล่าแต่
วันนี้เป็นงาน collab YouTube ครับ
วันนี้เรามาเจอคนดังนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้จะบอก
ผม คนโคกรถไถทองคำนะครับ
ไม่น่าที่เขามาด่า
เอารูปหน้าปกเอารูปหน้าปกก่อนไปยืนไปยืน
ยืนอะไรอ่ะ
รูปหน้าปกให้
โอ้ดูสภาพนี้จะไม่ถ่ายรูปหน้าปก
เออเขาชอบเราที่เราเป็นเรา
เออความเป็นเรา
วันนี้ถือว่า
ยืนกุมมือไหมยืนกุมมือให้พี่ซันกับพี่เอยืนกุมมืออะแบบยืนกุมมืออะแบบ
ปีมาด้วยดิ
จ๋าดีนะใจคอไม่ดี
ไปพี่เอไป
ก็จะได้บอกเมียว่ามาถ่ายงานคูบต้าไงก็ยืนถ่ายรูปกับรถก่อน
เห็นไหมเข้าทางเลย
ไม่ว่านะ
เดี๋ยวไม่ว่านะ
เขาไม่ว่าหรอก
ถ่ายอย่างไงนี่เหรอ
ยืน นั่งพับเพียบนั่งลงพับเพียบ
โอ้เป็นเกียรติอะ
ไปไหม
เป็นเกียรติมาก
เฮ้ยทำไมห่างจังอะเราอะ
ไม่ได้เดี๋ยวจะตี
เออ
หนึ่งสอง
ไหนอะ
รู้ไหมลูก
เราคิดอะไรนะ
บ้านแตกอะไรขาดเนี่ยมันเป็นโรคติดต่อนะรู้ไหมมันเป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่ง
มันเป็นยังไงอะ
ถ้าครอบครัวใครเลิกกันแล้วไปคบกันคนนั้น มันก็จะเป็นโรคติดต่อ
มีรถที่อันนี้เดี๋ยวบอก มีรถที่พร้อมถ่ายไหม
มั่นคงและเข้มแข็ง
รถ
ถ่ายได้รถทำงาน
ไม่รถอยู่อู่เนี่ย
อะไร
วันนี้
รถอะไรพูดถึง
จ๋า ช่วงนี้ก็
ครับครับครับ
อยู่กับเจ๊จ๋า
อ่ะเอาฝากนะคะ
ยังไงก็
กล้าใช้เฉลยเนี่ยเอาก็ใส่เจนี่แหละ
มั่นใจในการถ่ายของฉันเหรอ
อันนี้เรื่องโลกค่ะ
มั่นใจก็ว่ากันไป
ด้วยนะครับ
ไม่ให้แกเป็นโปรดิวเซอร์
เช้า
เจ๊จ๋า
ยังไม่ได้
เช้าผมเปิดไปเจอผมงงเลย
เกือบโสดค่ะ
หนูอยู่คนเดียวนะคะ
เมื่อวานนี้มีคนเข้ามาพูดนี่ด้วยนะฉันก็บอกเลยว่าได้ยินข่าวว่าเขาโสดฉันก็บอกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฉันนี่โอ้โห
อยู่คนเดียวนี่เขาไม่ได้เรียกโสดเหรอคะ
โสดป่ะ
โสดค่ะ
ไอ้โสดตอนปวดหัวนะ
ไม่เดี๋ยวตอนนี้กูอยากจะถามจะขายอะไรคะ
วันนี้อ่ะวันนี้เรามาถ่ายอะไรกันเนี่ย
ให้หนูแต่งตัวมาถ่ายอะไรคะ
วันนี้
จ๊ะจ๋าจะทำอะไรนะ
วันนี้จ๊ะจ๋าจะมาโชว์การขับแมคโครใช่ป่ะ
วันนี้ดันน้องให้น้องมีรายได้ เพราะว่า งวดรถเอ้ยลูกเอ้ยไม่พอ
ต้องเลี้ยงลูก
แมน
ค่ะหนูอยู่คนเดียว
รายได้น้อย
ในลูกจะไปโรงเรียน
ช่องอะไรนะจ๊ะจ๋า
เจ๊จ๋าลั่นทุ่งค่ะยังไงก็
เพจเพจเฟซบุ๊กด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพจเจ๊จ๋าลั่นทุ่งด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามให้เจ๊จ๋า
ฝากด้วยนะคะ
วันนี้เจ๊จ๋าจะมาโชว์ขับแมคโครด้วยป่ะ
อย่าตบท้ายกัน
เออเดี๋ยววันนี้เจ๊จ๋าจะมาโชว์ขับแมคโครนะครับวันนี้
จะขับจริงเหรอ
เฮ้ยเจ๊จ๋า
เคยขับป่ะนี่เคยขับป่ะนี่
เป็นอยู่
แต่ว่าน้องเขาเก่งมากนะ
เราเคยไปรีวิว
ขับรถพ่วงอะไรเนี่ยโอ้โหสุดยอด
สตาร์ทตัว
ขึ้นได้ขึ้นไป
ขึ้นไป
มาดูจ๋า
มันขึ้นทางไหนได้หมด
ขับแมคโครนะ
โอ้ย
เฮ้ยพี่สารใจเย็นโอ้โหโอ้โหคนอื่นไม่ต้องพูดเท่าไหร่นะโอ้โหผมกลัวพี่สาร
แต่ตอนนี้
เดี๋ยวเรายกหลังให้ดู
โอ้ยใส่สวมโยนพี่
ไม่ใช่เราไม่หน้าเราออกเกิน
ไม่
หน้าเรา
ผมไม่เท่าไรแหละโอ้โหแกแล้วคนข้างๆผมเลยดิ
อันนี้ขึ้น
สตาร์ทดิสตาร์ท
รถสีส้มนะ
เจ๊ไลฟ์สด
สตาร์ทก่อนต้องสตาร์ทก่อน
โอเคจะแกล้งแกล้ง
นั้นลงนั้นลงเออ
ไกลกัน
เรื่องนี้นะ
โอ้เก่งอ่ะ
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยปลดล็อกฝั่งนี้ด้วยอ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ไงเนี่ยระวังหมาหมาออกมา
ขอบหมาก็นะเจ๊ไม่ผมไม่ขับไปเป็นเลยนะ
เฮ้ยขับยังไงเจ๊จ๋าตักกันนะเนี่ย
เอ๊ะกวาดหาใครอ่ะกวาดหาคนดูแลคือต้องกวาด
เจ๊จ๋าหมุนนี่หมุนหมุนทางนู้นนู้น control นู้นโยกไปซ้ายทางขวาเออน่ะเออป่าเฮ้ยเจ๊จ๋าขับเป็นทุกอย่างจริงเว้ย
เออเป็นจริงๆนะ
ข้างหน้าข้างนี้แสงยังไงเนาะ
อันนี้ครั้งแรกป่ะเนี่ย
ตาน่ะตามองอยู่
ไม่ครั้งแรกมาที่ขับไอ้คูโบต้า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอย่างอื่นได้ขับมาแล้วไอ้พวกโกบงโกบี
แค่เคยลองเฉยๆลองโยกลองอะไร
แต่
เราถามที่เราหมายความว่าอะไรเคยขับได้ไหม
ใช่
อ๋อ
สอนไม่ถ้าไม่เคยพี่ก็จะสอน
อ๋อพี่จะสอนใช่ไหม
พี่สารนี่ไม่เป็นอะไรเลย
แต่ถ้าพี่จะสอนก็สอนหนูได้นะคะ
นี่
เฮ้ย
พาไปลงยีโคน
หนูไม่เก่ง
ลองเดินให้ผมได้ไหม
ตักได้ไหม
ลองให้เขาเดิน
นั่นแหละอันนู้นอ่ะที่เหลืออยู่อันนึงอ่ะ
นั่นแหละ
นี่ไม่มีการเตรียมมาก่อนเลยนะ ขึ้นปุ๊บถ่ายปั๊บจับปั๊บเลยนะ
เลยต้นสดเลย
ดันหันให้มันตรงก่อน
พอ นาง
ยัง
สุก
เออ
ถอยหลังหุ่นไปตัก
ตักดินโชว์หน่อย
โชว์สายรถไถหน่อย มันหน้าเราแดง
เออ
เราดูเจ๊จ๋าจะตักโชว์นะครับ
โอ้มักน้อยจังตักน้อยเหลือเกิน
ระวังนะเจ๊นะ
ตกสารนี่แหละประเด็น น้ำตื้น
ถ้าพวกลงไปแล้วล้างเดือ
พ่อบอกว่าน้ำแค่เคียงหัวเข่า
จับมือ
แดงมาสอง
โอ้โห
นี่ดูดิดูดิ
เป็นนะ
อ้าว
ขึ้นมาแดงเขาอีก วิดีโอคอล แม่ง แม่งตัวนี้ก็นะ
มันดึกดักดึกดักอ่ะ
ไม่มี
กันมันกระดก
มันเดียงใช่ไหม
เออดกเกิน
มันเดียง
โดดว่าดิ
เอา ตักได้ไหม
หมดกัน พ่อบอกว่าเอากาปั้นไว้อย่างดี หมดเลยพวกนี้มา
เก็บเรียบร้อยแล้วเขาหินเรียงมาอย่างดี
พ่อ
พ่อบอกโอ้ไม่น่าพามาเลย
พี่รับผิดชอบนะครับเลี้ยงมือนะครับ เลี้ยงมือให้ครับ
สั่งทำได้ไหม
ได้
เฮ้ยจริงมั้ยน่ะ แน่นอน
ตักเอาแบบตักเยอะๆหน่อยดิ เออ
ตักเยอะหน่อย
มักเยอะๆหน่อยเออ
ได้
โอ้ยสุภาพบุรุษ
เออนั่นแหละดึงมา ดึงคอมาด้วยดึงคอบนมาด้วยดิ เออนั่นแหละนั่นแหละเออเต็มแล้วเต็มแล้ว เออนี่หมุนมาทางนี้นี่มาใส่พี่ตันนี่ นี่มาเทแถวๆพี่ตันนี่
หมุน จบนาย
เฮ้ยหันมา
มาโขกหัวไปสันหน้า เก่งครับ เก่งมาก
เขาถึงบอกว่าทุกอย่างเป็นหมดแหละอยู่ที่ใจ
ผมก็เป็นแหละผมเป็นแต่อย่างอื่น
พวกกัน นึงเลยเนี่ยผมไม่ปวด คนเดียว
แน่นอน
ตั้งแต่4
ขับพ่วงเลยนะเดี๋ยว ขับพ่วง นี่ครับติดตาม อันนี้สโลหนึ่งครับสโลหนึ่ง
เฮ้ยเขาเพิ่งจะตักครั้งแรกนี่โอ้โหอุ้ยถือว่าใจได้นะเนี่ย
เดี๋ยวผมลองขับแล้วบอกให้ดู
เออ นี่นี่
หนังเขาแม่
เออดึงคอมาดึงคอมา เออ เอองัดกระบอกเออ
เต็มแล้ว
เออ
จะจ่ายอาหารมาบ่อยครับพี่สันใจคอไม่ดี
นี่ดูเห็นไหมเนี่ย เต็มเลยเนี่ย เต็มกระบวยเลยเนี่ยเห็นไหม
โอ้โห หนักไปเลยเนี่ย
ทีมเบียร์สอง
เฮ้ยเราถ่ายเราเป็นตากล้องก็ต้องใจถึงๆหน่อย
กล้องเขาได้
เออนี่กล้องเจ๊จ๋าไม่ใช่กล้องผม
ชอบ เอาอีกเอาให้ไม่ได้เต็มเด้อ
เอา10 นาทีแล้วตัดทั้งชั่วโมงหนึ่ง
นี่มาถ่ายงานคูโบต้า
เอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวครูต้าเข้านะงานมะโคเดี๋ยวงานมะโคเข้านะอย่างเงี้ย
ตั้งใจมาถ่ายงานคูโบต้า
โอ้ย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เทใหม่เทแล้วก็ตักใหม่
รถมา300 กว่าโลเพื่อมาถ่ายคูโบต้า
ขอเหตุผลชัดๆหน่อยนี้เรามาถ่ายคูโบต้าใช่ไหมไม่ได้ถ่ายคนขับ
มาถ่ายผมมาถ่ายคูโบต้าครับเนี่ย
ไหนดูคูอ๋อ ส่งมุกกันดีเหลือเกิน
จะไปเก็บงานก็ยัง
พอแล้ว
อ่ะพอแล้วพอแล้วบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายจบคลิปหน่อย
ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เจ๊จ๋าลั่นทุ่งด้วยนะคะบ๊ายบายยังไงก็อย่าลืมเพจเจ๊จ๋าลั่นทุ่งด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
พอแล้วนะครับ